เฮ้ย คุณภาพงานเขียนสมัยนี้ไม่ค่อยดีเลยนะคะเนี่ย บรรณาธิการของฉันยังทำงานอยู่หรือเปล่า ฮะ เออแต่เล่มนี้น่าสนใจ ดูท่าคืนนี้จะไม่น่าเบื่อแล้ว
เป็นยังไงบ้างล่ะครับท่านกุจิฝีมือทำอาหารของเอริกะไม่เลวเลยใช่ไหม
อืม ควบคุมความแรงของไฟตอนทอดได้ดีมากเลยชุ่มฉ่ำจัง รสชาติของทอดที่ทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยดีจังเลยนะคะ <laughs> รบกวนห่อกลับไปฉันด้วยนะ
ในความคิดฉันท่านกุจินะเป็นบรรณาธิการที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะเฮ้ยยายจิ้งจอกที่ชอบปั่นหัวคนนี่นะ
พูดตามตรงนะยาเอะมิโกะเป็นมิโกะที่โดดเด่นมากคนหนึ่ง
เฮ้ยเธอคือจิ้งจอกสาวที่กินราเมงกับฉันตอนนั้นใช่ไหม
เธอคือคนน่ากลัวที่บังคับให้ฉันทำงานให้
<laughs> ผ่านไปแค่ไม่กี่ร้อยปีจากยายเด็กน้อยที่ชอบขี่คอคนอื่นเขาไปทั่วก็ตัวโตขนาดนี้แล้วสินะ